สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำ การติดตั้ง Driver นะครับ ตัว Printer laserjet Pro M F P M หนึ่งสามศูนย์ F N นะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ย โดดเด่นนะครับในเรื่องของเป็น Multi Function นะครับคือ Print Scan Copy แล้วก็ Fax นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการติดตั้ง Driver นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไป ยังเว็บไซต์นะครับ ดาวน์โหลดกันก่อนนะครับพิมพ์เข้าไปตรงๆเลยครับว่าเป็น เอช พี นะครับ เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ เอฟ เอ็น นะครับ นะฮะ แนะนำให้ดาวน์โหลดจาก ตัวของเว็บของ เอช พี โดยตรงนะครับ นะฮะ ซึ่งก็ขึ้นมาแล้วนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือขึ้นมาแล้ว นะแล้วก็คือคำว่าดาวน์โหลดด้วยเราก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับควรเลือกให้ตรงกับผลิตภัณฑ์นะครับนะแต่เหมือนกับเครื่องผมเนี่ยมันจะตรวจจับแล้วว่ามันเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต นะผมก็ไม่ต้อง ต้องเลือกนะครับแต่ท่านแต่ถ้าหากท่านเครื่องไม่ตรวจจับนะครับควรเลือกให้ตรงก่อนนะครับว่า เป็น ระบบปฏิบัติการอะไร นะฮะ นะครับเป็นกี่บิตเป็น Windows แปด หรือ Windows เจ็ด นะครับ ของผมขึ้นแล้วนะครับโดยตรง ขึ้นมาตรงๆเลย จากนั้นนะครับ Driver นะครับ ก็จะมี นะฮะ ก็จะมีพื้นฐาน กับ เราเรียกว่าตัวเต็มมานะฮะ ผมแนะนำให้ลงเป็นตัวเต็มนะดาวน์โหลดตัวเต็มมาดีกว่า กดดาวน์โหลดได้เลยครับ รอสักครู่ ขั้นตอนนี้นะครับยังไม่ได้เสียบ สายนะครับ ยู เอส บี นะครับ จากปรินเตอร์เข้าคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะครับ ของผลิตภัณฑ์ของทางด้าน เอช พี เนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้ เสียบ นะฮะคอมเสียบตัว ยู เอส บี จากตัวของปรินเตอร์เข้าคอมพิวเตอร์นะครับก่อนที่จะ ติดตั้ง driver นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดรันครับ กด ตามตามนะครับ กดนิกนะครับ กดยอมรับ โนแตงนะครับโนแตงไป นะครับเลือกเป็น auto นะครับ อ่ะ ขณะนี้นะครับมันจะเช็คหมดเลยทั้ง network ทั้ง แลน นะครับ ในในกรณี auto เนี่ยนะครับ จะเช็ค จะเช็คผ่าน แลนนะครับอาจจะเลือกเป็น manual ก็ได้นะครับแต่ถ้า cancel นะครับมันก็จะกลับมาอยู่ในในในรูปแบบนี้นะครับนะฮะ ที่ผมต้องการเชื่อมต่อก็คือเป็น ยู เอส บี นะครับแต่เมื่อกี้ขึ้นเนี่ยก็คือผมก็เชื่อมผ่านแลนด้วยนะครับ แต่นี้ผมสาธิตการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับนั้นกดกดที่ ยู เอส บี ครับ กด next ครับ นะฮะ ครับมันก็บอกว่า ให้เชื่อมต่อนะครับเราก็ เสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเสียบเข้าไปก็จะ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะ detect นะฮะเจอเลย นะ แต่ถ้าหากเสียบก่อนนะครับ มันจะไปดึง driver จากตัวของ Windows ซึ่งทำให้การติดตั้งบางครั้งไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งผมไม่แนะนำ นะครับ แนะนำให้ติดตั้ง driver ก่อนเมื่อตัวซอฟต์แวร์ของ driver ร้องขอ ก็ให้ทำการเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สนใจนะครับผมกด next เรียบร้อยครับขึ้นละนะครับว่า Set up complete ผมไม่ผมไม่สนใจนะครับผมปิดไปเลย มาลองตรวจเช็คดูสิครับ อ่ะมาแล้วครับนะครับ เอ่อไม่ขึ้นชื่อรุ่นตรงๆนะครับว่าเป็น เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ แต่มันจะเป็นซีรีส์นะครับเป็นซีรีส์ซึ่งจะขึ้นมาอยู่สองตัวนะครับตัวแรกคือเป็น flag ตัวที่สองเนี่ย <coughs> จะเป็น ชื่อว่า เอช พี LaserJet เลยนะครับ นะตัวที่สั่งปริ้นก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อลอง print test ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ก็ออกมาอย่างนี้เลยนะครับว่ามันจะขึ้นว่า เอช พี LaserJet เอ็ม เอฟ พี เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ถึง เอ็ม หนึ่งสามสี่ เพราะนั้นหมายความว่า driver เนี้ยใช้ได้ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่งสองเก้า จนถึง เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะฮะแต่ที่เราใช้นั่นก็คือ เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ นะครับเพราะนั้นมันก็เป็น driver อันเดียวกัน นะครับแค่นี้ครับก็สามารถ ปริ้นงานได้แล้วนะครับแต่ตัวปริ้นคือตัวนี้นะครับนี่คือตัว flag นะครับ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง driver ให้กับตัว LaserJet Pro เอ็ม เอฟ พี เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ เอฟ เอ็น นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสวัสดีครับ